สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องม่อนจัดให้ค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะม่อนก็ยังมาที่วัดโปรยฝนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆหรือ FC นะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมม่อนถึงมาที่วัดโปรยฝนบ่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าวัดเนี้ยม่อนมีความรู้สึกว่าคือม่อนมาไหว้พี่ไข่ที่นี่นะคะแล้วดวงอ่ะถูกโฉลกกันเนาะพอดวงถูกโฉลกกันเวลาที่เราจะขออะไรเนี่ยก็จะของ่ายแล้วพี่ไข่ก็จะให้เราตลอดอะไรเงี้ยก็เหมือนว่าเราถูกชะตากันเวลาเราเจอกันเงี้ยขออะไรมันก็ง่ายกว่านะคะเพื่อนๆลองสังเกตนะคะว่าเราไปวัดไหนเราขอได้ ให้ไปวัดนั้นนะคะ บ่อยๆนะคะแต่ถามว่ามันจะได้ทุกครั้งไหมคือหนึ่งต้องเข้าใจนะคะว่าต้องก็ เป็นบางครั้งที่อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะแตกต่างกันไปนะคะแต่ส่วนตัวของม่อนเนี่ย ม่อนมีความรู้สึกว่าเวลาม่อนขอพี่ไข่ทีไรพี่ไข่ให้ทุกครั้งไม่มีครั้งไหนเลยที่พี่ไข่จะไม่ให้ม่อนนะคะเพราะว่า เวลาที่เราไปเนี่ยหาพี่ไข่เราก็จะซื้อขนมขนมเงี้ยเหมือนว่าไปฝากพี่เขาก่อนอะไรเงี้ยแล้วมันก็ค่อยมาขอมันก็จะมาบอกความจำเป็นของม่อนว่าม่อนจะต้องเอาหวยเนี่ยไปให้กับใคร ทำเพื่ออะไรนะคะเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามา ดูกันนะคะเมื่อกี้นี้มันก็ จุดธูปบอกพี่ไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนาะจุดธูปบอกเนาะว่าความประสงค์ของเรามางวดนี้เพื่ออะไรนะคะเพื่อนๆเนาะอันนี้มันก็จะมา อธิษฐานจิตแล้วก็ จุดเลขธูปนะคะ ว่างวดเนี้ย พี่ไข่จะให้เลขอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า พี่ไข่จะให้เราเลขอะไรนะคะ แต่สำหรับคนไหนนะคะที่สนใจที่จะมาวัดนะคะก็มาวัดมาได้นะคะที่วัดโปรยฝนนะคะมาได้ที่วัดโปรยฝน ซึ่งเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนค่อนข้างที่จะ เยอะนะคะเนาะเพราะว่าถามว่าทำไมเยอะเพราะว่ามาแก้บน พี่ไข่กับ เจ้าแม่ตะเคียนนะคะเพราะว่า วัดนี้มี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่2แห่งนะคะ3แห่งขอโทษทีค่ะ1ก็คือในโบสถ์เนาะก็อันดับแรกเรามาเราก็ไปไหว้ ขอพรเนาะที่ในโบสถ์แล้วก็มาหาพี่ไข่และแม่ตะเคียนนะคะ รายได้หลักๆของวัดนะคะก็จะมาจาก พี่ไข่กับแม่ตะเคียนนะคะเนาะถ้าใครมาจะเห็นว่า เงินทุกบาทนะคะที่ทุกคนมาทำบุญเนี่ยท่านเจ้าอาวาสก็ มาสร้างโบสถ์ได้หลังงามหลังใหญ่ด้านหลังนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เลขธูปนี้นะคะเพื่อนๆเลขธูปที่เห็นเนาะมันก็ นำมาเองนะคะนำมาจากบ้านนะคะ เนาะเดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงเซียมซีกันนะคะ เซียมซีนะคะมีอยู่2แบบด้วยกันนะคะถ้ากระปุกใหญ่นะคะถ้าอันใหญ่เนี่ยก็จะขอในเรื่องของโชคลาภนะคะ เนาะจะขอเรื่องโชคลาภแต่ถ้าเป็น อันเล็กเนาะเป็นโถเล็กเนาะ ก็จะเป็นขอเรื่องการงาน นะว่าการไปติดต่อธุรกิจการค้านี้จะสำเร็จลุล่วงไหมจะได้ผลไหมอะไรเงี้ยก็ เขย่าที่กระบอกเล็กนะคะแต่ถ้าเกิดใครจะอยากจะเสี่ยงโชคเนี่ยก็ขอที่ กระบอกใหญ่นะคะเพื่อนๆเนาะ เรามาดูกันนะคะเลขธูปนี้เนาะ เลขธูปเนี่ย เมื่อกี้นี้ม่อนบอกไปนะคะว่าม่อนนำมาจากบ้านเนาะแต่ เลขธูปเนี่ย ก่อนที่ม่อนจะนำมาเนี่ยคือม่อนจะไว้ที่ในห้องพระตลอดเนาะเหมือน อธิษฐานตลอดว่า ขอให้เลขเนี่ย ถ้าใคร มีบุญมีวาสนาด้วยกันเนี่ยก็ขอให้ได้เห็นเนาะแล้วขอให้เลข เป็นตัวเด่นชัดขึ้นมานะคะเพื่อนๆแล้วม่อนก็ถึงจะได้นำมา ที่วัดโปรยฝนนี้นะคะมาลองจับดูนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น เด่นขึ้นเลยนะคะเด่นเลขหน้าเลยนะคะก็ มี9นะคะมี9เนาะ แล้วลองลงมานะคะก็จะเป็น9เหมือนกันแต่9ตัวนี้ก็สีอาจจะจางนะคะสีอาจจะจาง อย่าลืมนะคะว่า9สามารถที่จะกลับหัวได้เป็น6 8อาจจะกลับ กลายเป็น3ก็ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยนะคะม่อนก็ได้นำมาถวายท่านเจ้าอาวาสนะคะหรือคนไหนนะคะที่เข้ามาก็สามารถมาร่วมทำบุญได้ที่วัดโปรยฝนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดี